สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ฝนนะคะ มาตอบคำถามและก็ให้กำลังใจกับคนที่ ป่วยแล้วก็ไม่สบายนะคะว่า เราจะทำยังไงให้ยอมรับ กับสิ่งที่เราเป็นให้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝนน่ะ ป่วยนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบหก เป็น เอช ไอ วี ตั้งแต่อายุ สิบหก นะคะ แล้วตอนนี้ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ กับการป่วยที่ต้องรับการ เข้าโรงพยาบาลนะคะ ฝนทำใจยังไงนะคะ จนถึง ตอนเนี้ยนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ขอบอกและก็ให้กำลังใจกับคนที่ป่วยนะคะ เราอ่ะต้องยอมรับในสิ่งที่ เราเป็นก่อนนะคะ เราป่วย เราเป็นอะไร เราป่วย เราก็ยอมรับนะคะ ทำใจยอมรับให้ได้ เมื่อเราทำใจยอมรับได้เนี่ย เราก็จะทุกข์น้อยลงนะคะ แล้วเราก็จะ คือเราไม่ต้องไปสนใจในสิ่งที่เราเป็น คืออ่าโอเค ยอมรับว่าเราเป็นอ่าป่วยอ่าเราฟอกไตอ่าเราก็ไปตามที่หมอและก็แพทย์เขาแนะนำให้ปฏิบัติตัวยังไงเราก็ทำตาม แต่เราเราไม่ต้องไปเพ่งเล็งว่าอ่าโอ้ยฉันป่วย ฉันป่วย ฉันทำอะไรไม่ได้ อันนี้อ่าไม่ต้องเอามาเป็นข้ออ้างในการที่เราจะทำอะไร ทำสิ่งที่เราอยากจะทำ เรารักในสิ่งไหน เราอยากจะทำในสิ่งไหน เราก็ทำนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาเอาการป่วยของเรามาเป็นข้ออ้างนะคะ ไม่งั้นความสุขเราก็จะลดน้อยลง แล้วมันจะทำให้เราท้อใจ เมื่อเราอยากทำสิ่งไหนเราก็ไม่ได้ทำ เพราะมัวแต่คิดว่าอ่ะเราฉันป่วย ฉันทำอะไรไม่ได้ อ่าเราก็ไม่ต้องไปคิดสิ่งนั้นนะคะ เราก็ทำในลิมิต หรือข้อจำกัดที่เราจะทำได้ อ่าพยายามทำให้ดีที่สุด ในสิ่งที่เราอยากจะทำ เราก็ทำไป พอเราได้ทำในสิ่งที่เรา อ่ารักและชอบอ่าทำนะคะ คือความสุขมันก็มา ใจเราก็มา คือเราจะไม่เอาอ่าการเจ็บป่วยของเรามาเป็นข้ออ้างนะคะ ก็ทำไป แล้วความสุขเราก็จะมา จิตใจเราก็มา คือมันก็จะ อ่า เมื่อเหมือนที่บอกอะค่ะ เมื่อจิตเราสบาย จากกายเราก็จะเริ่มแข็งแรง มันก็จะมาไป อ่า เหมือนเขาเรียกว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงว่าจิตของเราเนี่ยสำคัญ เราต้องสร้างจิตของเราก่อนนะคะ จิตต้องไปมาเป็นอันดับหนึ่ง พอจิตเราแข็งแรงนะคะ กายเราก็จะแข็งแรงตามนะคะ เรายอมรับ เมื่อเรายอมรับ สิ่งที่เราเป็นเราไม่ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาปกตินะคะ เราก็จะทุกข์น้อยลงและเราก็จะมีกำลังใจในสิ่งทำ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ อ่าพอเราอ่ามีคุณค่าคุณค่าในที่นี้มันไม่เหมือนกันแต่ละคนเราก็ อ่าอย่างสำหรับฝนเนี่ย แรกๆอ่ะฝนก็จะ อ่าคุณค่าของฝนเนี่ยคือการไม่ ไปอ่า ไม่ไม่ไปสร้างภาระนะคะเราป่วยอ่ะเราไม่ไปสร้างภาระให้กับคนอื่นคนคนใกล้ตัวเราเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ไอจะว่าอะไรเราหรอกแต่เราอ่ะ เพื่อสร้างพลังใจสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอ่ะ ฝนก็โดยการฝึกขับรถนะคะเพราะว่าเราต้องไปฟอกไตบ่อยเนาะสัปดาห์ละสามครั้ง ก็พอเราขับรถได้ไปด้วยตัวเองเราก็รู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะ อ่าพอเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าเราไม่เป็นภาระของใคร เราก็ใจเราก็มา เป็นอันดับสองละ จากที่เรายอมรับอ่าพอเราสร้างคุณค่าให้ตัวเองใจเราก็มาพอใจเรามาอ่า เราก็เริ่มจะทำอะไรได้นะคะ ด้วยด้วยตัวเองอ่าไม่เป็นภาระของคนอื่นเราก็คุณค่าเราก็มาละอันนี้ในส่วนของฝนนะคะคนอื่นเราจะทำแบบไหนก็ได้ตามลิมิตที่เราจะเป็นนะคะ อ่า ใครยังอ่าเป็นป่วยเยอะขยับตัวไม่ได้เราก็อย่างน้อยเราก็มีอ่า อ่าร่างกายเราก็มีร่างกายครบอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตรงจุดนั้นคือเรามีส่วนไหนเราก็พยายามเอาอ่าส่วนนั้นมาใช้นะคะ ถึงแม้เราไม่ใช่คนปกตินะคะแต่เราก็ทำตามลิมิตในข้อจำกัดที่เราเป็นเราก็ทำได้นะคะเราไม่ได้หักโหมเราทำในปริมาณในข้อจำกัดที่เราเป็นนะคะทำแบบมีความสุขนะคะทำในเฉพาะส่วนที่เราจะทำได้นะคะโดยที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะไม่ได้ทำเป็นภาระให้คน ข้างๆหรือคนใกล้ชิดเราเงี้ยค่ะเราก็ แฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ พอเราทำได้แบบนี้ฝนเชื่อว่า เมื่อเรายอมรับนะคะแล้วก็สร้างคุณค่าให้ตัวเองเนี่ย ฝนเชื่อว่าแค่สองอย่างเนี่ย มัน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 ถือว่าใจอะใจเราก็จะมาพอใจเรามาเนี่ย ทุกอย่างนะคะร่างกายเราก็จะคอยดีตาม อ่า พอเราสร้างใจเราเข้มแข็งอ่ะกายเราก็จะเข้มแข็งตามอ่าฝนอยากให้ทุกคนลองฝึกทำนะคะอ่า มันไม่ได้ว่าบางทีเราไม่ได้ทำได้ในวันสองวันเราก็ค่อยๆฝึกฝนไปนะคะทำจากเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เรามีกำลังใจนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาสู้ต่อไปนะคะฝนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ป่วยหรือคนที่ไม่ป่วยนะคะก็อ่า สู้กับไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาไหนนะคะก็พยายามสู้ไปทุกปัญหามีทางออกนะคะอยู่ที่ว่าเราจะมอง เป็นปัญหา หรือว่าเราจะมองเป็นทางออกนะคะอยู่ที่เราเลือกนะคะอันนี้ฝากด้วยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะจิตสบายกายแข็งแรงนะคะฝากไว้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ